ป่นปลานิลจ้ะพี่น้อง กินกับข้าวจ้าวฮ้อนๆ คือสิมีแฮง มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันจ้า ต้มปลานิล ใส่มะเขือ ใส่มะพริก แล้วก็ใส่ปลาแดกนำเด้อจ้า ที่สำคัญ ต้มเสร็จแล้วก็เอามาผสมกันอยู่ในครกนี่ล่ะเฮา นี่ บี้จนป่นอยู่ในครกนี่ล่ะ แล้วก็มาโคเลโคเลใส่กัน ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้า อันนี้น้ำปลาแดกที่เฮาต้มเด้อจ้า โคเลโคเลลงไป มักจั่งใดก็ปรุงเอา น้ำปลา ทางนี้บ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้า เฮ็ดกับข้าวบ่เคยใส่น้ำตาล ใส่แต่น้ำปลา ชูรส แล้วก็น้ำปลาแดก นี่จ้ะ ใส่ตื่มเข้าไปอีก แล้วก็โคเลโคเลลงไป ได้ที่แล้วเฮาก็ลองมาซิมเบิ่งจ้ะ แหน่ จืดเด้นี่ น้ำปลาอีกจักนิดนึง แล้วก็เติมความงามให้ลาวแหน่ ผักชีที่เฮามีในตู้เย็นก็เอามาใส่ให้มันหมดซะ มันก็สิบ่เน่าเนาะ นี่จ้ะ ป่นปลานิล ตอนเด็กๆ กินแซ่บแซ่บ อีแม่ลาวเฮ็ดแซ่บแซ่บ บัดยามเจ้าของเฮ็ดแล้วคือเป็นหน้าตาจั่งซี้บุ แต่ก็แซ่บอยู่เด้จ้า